สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาซัดกับตะขาบอาวุโส โอ้ตัวโคตรใหญ่ตะขาบอาวุโสก็เป็นบอสตัวใหม่ล่าสุดในเกม One Punch Man นะครับและนี่ก็เป็นการตีตะขาบครั้งแรกของผมกายหงิดตอนนี้บอสตะขาบก็เหลือเลือด 67.7% แล้วนะครับทุกคนในเซิร์ฟต้องร่วมแรงร่วมใจในการตีตะขาบกันนะครับก่อนอื่นเราจะไปสแกนกันก่อนครับสแกนศัตรูเอา buff ในการตีบอสตะขาบนี่ครับสแกนเลยครับผมก็พอศึกษาในการตีตะขาบจากเซิร์ฟนอกมาแล้วบ้างนะครับนี่นะครับได้ buff โจมตีเพิ่มขึ้นมา 20% buff กระหน่ำเพิ่มต่อครับปั๊บ 40% แล้วครับเพิ่มโจมตีทั้งทีมจะได้ตีตะขาบแรงๆปึ๊บแป๊กครับใช้เพชรได้ต่อก็ใช้ไปครับเอาเยอะๆ 60% แล้วครับปึ๊บ แป๊กครับผมกดต่อครับ50เพชรจ่ายไหวเราต้องตีตะขาบแรงที่สุดในเซิร์ฟของเรานะครับแป๊กอีกแล้วอุ้ย100เพชร100เพชรเริ่มเสียเยอะไม่เป็นไรครับครั้งแรกเราจัดเต็มครับผมจะจ่ายจนกว่าจะจ่ายไม่ได้ 80% แล้วครับอุ้ย200เพชรถ้าเป็นปกติผมอาจจะไม่จ่ายนะครับเปลืองไปหน่อยแต่นี่เป็นครั้งแรกต้องใส่ให้สุดครับผมมา โอ้โห400เพชรแล้วผมถอนคำพูดที่ว่าจะใส่ให้สุดได้ไหมเริ่มแห้งแล้วนะมีมากกว่า400ป่ะเนี่ยโอ้ยไปครับอีก400เพชรโอ้โหเสีย400เพชรแต่แป๊กไปอีก400เพชรครับกี่พันเพชรแล้วเนี่ยโอ้ย 100% แล้วครับยังไปได้ต่ออีก อ๋อ 100% คือตันแล้วครับผม buff เพิ่ม damage ได้เต็มที่แค่ 100% นะครับก็ดีแล้วมากกว่านี้เดี๋ยวแห้งเพชรผมเนี่ยแห้งเมื่อเราได้ buff โจมตี 100% จากการสแกนศัตรูเสร็จเราจะไปซัดกับตะขาบอาวุโสกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอันดับนะครับว่าใครทำ damage ได้เท่าไหร่นี่นะผมยังไม่ได้ตีนะตอนนี้อันดับ1ทำไปที่300กว่าล้านนะครับถ้าเกิดได้อันดับ1ก็จะได้ของรางวัลด้วยเพราะงั้นเราต้องทุ่มเต็มที่นะครับเพื่อที่จะจัดอันดับที่1ก็มีเซิร์ฟอื่นมาแข่งด้วยนะครับไม่ใช่แค่เซิร์ฟเราเซิร์ฟเดียวแข่งกันตีตะขาบอาวุโสมาครับยิ่งเราทำ damage ได้เยอะเราก็ยิ่งได้ของดีนะครับเนี่ยกล่องระดับ S น่าจะดีสุดตีบอสตะขาบได้3รอบลุยครับผมนี่ก็เป็นการตีบอสตะขาบครั้งแรกของเรานะครับทุกคนทีมหลักของผมจะเน้น PVP เป็นหลักนะครับถ้าเกิดทีมชุดนี้ของผมไม่สามารถตีบอสตะขาบได้อันดับที่1รอบหน้าผมจะปั้นตัว PVE เพิ่มพวกตัวที่ตีบอสโหดอย่างหน้ากากหวานไม่ก็บิสคิงนะครับรอบนี้ก็ใช้ชุด PVP ทีมหลักไปก่อนนะครับมาลองดูครั้งแรกเอาเฮ้ยยังจัดทีมไม่เสร็จเลยเอาโอ้โหเรียบร้อยมีเวลาในการจัดทีมมาถึงแฟลชประกายแสงผมก็ ulti ใส่หน้าตะขาบอาวุโสกันเลยนะครับใจเย็นใจเย็นมาไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับทุกคนจริงๆผมต้องเอาซอมบี้แมนไว้ตรงกลางข้างหน้านะครับแต่ไม่เป็นไรในเมื่อไม่ทันแล้วก็เล่นทั้งอย่างเงี้ยแหละไปครับคิงตีธรรมดาแบะตะขาบอาวุโสไม่สามารถติดบทขยี้ได้หรอครับเนี่ยแล้วติดกระดูกหักได้หรือเปล่าแบบติดกระดูกหักได้ครับตะขาบบ้าน One Punch Man มีกระดูกด้วยนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเอากระดูกหักสีทองไปต่อจากกาโร่เบ๊เอาไปดี 1,500,000 damage ลงชัยโซลุคงมาใส่น้ำทลายหิน 1,600,000 damage เปิดอนิเมะแป๊บปั๊บปั๊บเพื่อความเท่มาครับด้วงตีธรรมดาไปครับเก็บลูกไฟ 1,600,000นะครับกระดูกหักสีทองแตกอุ้ยตะขาบอาวุโสทำอะไรอะสกิดผมเหรอเฮ้ยเรามีเวลา4 turn ในการตีตะขาบอาวุโสก่อนที่ตะขาบอาวุโสจะเปลี่ยนร่างเท่าที่ผมดูเซิร์ฟนอกมาถ้าเกิดเรายืนได้ถึง4 turn เราก็จะตีได้ต่อและตะขาบอาวุโสจะเก่งยิ่งขึ้นนะครับไป ulti เลยแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงครับก็มาดิตะขาบอาวุโสเจสคิงตีธรรมดาไป บับ ซอมบี้แมน ulti ไปเลยครับสะบั้นแค้นสะบั้นแค้นจากซอมบี้แมนกายหงิดปับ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 เปรี้ยง2,200,000 damage นะครับอึดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเคาะหน้าไปหนึ่งที1,800,000มาต่อด้วยหมัดสายน้ำทลายหินครับผมลุงคิวซังไลเคน พูดไม่ใครถูกดวงต่อธรรมดาไปครับบับ1,800,000นะครับอุ้ยตะขาบฟาดหางมาว่ะแฟลชประกายแสงโต้กลับทันทีนะครับลูกไฟเหลือใช้มากทุกคนโจมตีขึ้นแสงไปแฟลชประกายแสงจุดแจ๊แบ๊ Dimension Slash ไปนะฮะคิงตีธรรมดาไปครับบับซอมบี้แมนตีธรรมดาเอาให้ติดกระดูกหักปับกาโร่ช็อตธรรมดากระดูกหักสีทอง ซิลเวอร์แฟง ulti มาใส่น้ำทลายหินจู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 1,690,000นะครับพี่ดวงก็ตีธรรมดาไปมีดีแต่เลือดเองอ่ะ1,800,000ผมว่าผมน่าจะยืนได้ถึง4 turn ชิวๆนะครับตะขาบร่างแรกตีผมไม่เข้าเลยไป โจมตีขึ้นแสง คิงตีธรรมดาต่อ ซอมบี้แมน ulti สะบั้นแขนทำ damage แล้วก็ฮิวกับทั้งทีม ปุ๊บปัง2,300,000 damage นะครับกาโร่ ulti เพื่อความเท่แล้วกันลูกไฟมีเยอะเกินปล่อยหมัดจากกาโร่ไปครับบูบะบูบะบูบะแบละ1,790,000นะครับแล้วก็ต่อด้วยลุงชิวซงไลเคน โอ้ซิลเวอร์แฟงเอาหน่อยเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับซิลเวอร์แฟงซัดกับตะขาบอาวุโสดวงตีธรรมดาไปกระดูกหักสีทองแตกครับผมตะขาบอาวุโสหัวร้อนแล้วโกจุเบยกาโร่เฉาะกับแฟตประกายแสงย้ำต่อเบ๊ก็มาดิครับเอาเฮ้ยเป็นตะขาบเห่าได้ไงโดนตะขาบคำรามมาจัดทีมสู้กับตะขาบรอบ2อ๋อนี่ไงเวลามีข้างล่างรีบจัดทีมแป๊บหนึ่งครับทุกคนผมจะเอาด้วงออกแล้วกันครับเอาซูเปอร์ดาชายมาเพื่อทำกระดูกหักแล้วก็ เอ้ยเกือบสลับตัวไม่ทันมาครับรอบที่2เปิดด้วย ulti เหมือนเดิมครับแฟลชประกายแสงเอาไปก่อนเลยครับโจมตีขึ้นแสง ตีธรรมดาจากคิงไปนะครับปั๊บซอมบี้แมนเราจะตีธรรมดานะครับเพื่อให้ติดกระดูกหักปั๊บกระดูกหักไปซะกาโร่เฉาะตามต่อโบซูเปอร์ดักชายตีธรรมดาไปปับปับซิลเวอร์แฟงกระดูกหักสีทองไปหมัดใส่น้ำทลายหินจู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 เราซัดกับตะขาบอาวุโสด้วยเซต PVP นะครับทุกคนถ้าไม่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยผมไปซัดตัว PVE มาเพิ่มแน่ๆพวกตัวตีบอสอะแฟตตีธรรมดาไปคิงตีธรรมดาไป ซอมบี้แมน ulti ไปเลยสบันแคน ปัง กาโร่เฉาะธรรมดาซูเปอร์ดักชาย ulti เลยครับโอ้โหโคตรโหดมันจะทุ่มตะขาบยังไงวะทุกคนโอ้โหนึกว่าจะยกตะขาบไป <laughs> ยกอากาศเฉยมาใส่ล้างทลายหินไปต่อครับ ไหนตะขาบได้ข่าวว่าโหดขึ้นโหดขึ้นจริงหรือเปล่าบับอุ้ย3,300,000โหดขึ้นจริงด้วยแต่ก็ยังไม่ขนามือกายหงิดที่มีพลังถึง18,900,000นะครับ ว่าผมปล่อย auto ได้เลยว่ะทุกคนน่าชิวๆ ปล่อย auto เลยครับ King Engine จาก King ของกายหงิดเข้าไปปุ้ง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 เปี้ยง1,400,000 damage นะครับซอมบี้แมนเข้าไปสะบั้นแขนใส่ตะขาบอาวุโสต่อปับปับปัง2 ล้าน damage กาโร่ตีธรรมดาพอเอาออกไม่ทันไม่เป็นไรครับปล่อยหมัดไปแล้วก็ปล่อยไปบุบเบล1,300,000 damage ซูเปอร์ดาชายเข้าไปจรวดอัลลอยนะครับจับตะขาบอาวุโสทุ่มไปหนึ่งที suplex หัวแบะไปนะครับมาใส่น้ำทลายหินจากปูซิลเวอร์แฟงจูจูจูมาดิครับแรงไหมตะขาบอุ้ยสกิดจริงๆว่ะทุกคนตะขาบมันได้แค่นี้เองหรอครับเนี่ยแรงกว่านี้มีอีกไหมเดี๋ยวเรารอดูตะขาบร่าง3ครับเขาบอกว่าโหดมากๆผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเอาทีมผมลงหรือเปล่าไปซอมบี้แมนสบันแคน ปุ้มไปเยี่ยง turn สุดท้ายนะครับ turn ที่4จรวดลอยเจ้า suplex มัดใส่น้ำทลายหินจู้แบะ800,000 damage ครับทำไรทำไรอุ้ยสกิดว่ะทุกคน <laughs> ได้แค่นี้เหรอเฮ้ยตะขาบอาวุโสทำไรทำไรเอ้ยมันหาผมอีกแล้วเฮ้ยตะขาบลอกคราบ อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นมาวะเหมือนตัวจะใหญ่ขึ้นป่ะทุกคนรอบนี้เอายังไงดีครับทุกคน ปึ๊บ ปั๊บมาใช้ชุดเดิมครับว้าวพี่เบิ้มตัวใหญ่จุงเบยลอกคราบเป็นตัวใหญ่ขึ้นเหรอโจมตีขึ้นแสงจากแฟลชประกายแสงไหมครับก็มาดีครับปล่อย auto เลยครับชิวๆอันนี้แน่กดเอากดเอาตีธรรมดาไปกาโร่ช็อตธรรมดาต่อเบะก็มาดิครับปู่ซิว่าแฟง ulti ไป จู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 เฮ้ยแย่แล้วผมเอาซูเปอร์ดักชายลงมาไม่ทันไม่เป็นไรฮะสบายสบายอยู่ดีครับผมลุยไปครับแฟลชประกายแสงเข้าไป Dimension Slash ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเยี่ยง2,400,000 damage นะครับเอ้ยเดี๋ยวทำไมแฟลชประกายแสงผมแตกอย่าบอกนะว่าหรือว่าใช่หรือเปล่า ชิง อ๋อมันสะท้อน damage ครับทุกคน oh no แฟลชกูแตกตัว damage ผมไปแล้ว ไม่เป็นไรฮะตัวที่เหลือสู้ต่อไปครับ ทำตัวเป็นอาชูล่าคาบุโตะไปได้นะตะขาบอาวุโสเอ๋ยลอกคราบและมีสะท้อนด้วยมากดมือแป๊บ <laughs> เฮ้ย ulti ตะขาบอาวุโส โอ้4 ล้านทีมผมยังอยู่มีแต่แฟตที่รีบด่วนจากลาคิง ulti นะครับเพื่อที่จะฮิวให้กับทั้งทีมไปครับคิงแอนจิน จะยืนได้ถึง turn ที่4ไหมมาดูกันนะครับแต่ยังไงก็ได้อยู่แล้วป่ะมีโคตรด้วงอยู่เนี่ยดูเลือดโคตรด้วงผมดีทุกคนโคตรด้วงผมยังไม่ทัน ulti เลือดก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับก็เลือดเกือบ6 ล้านนะครับ ไปซอมบี้แมน ulti ไปฮิวไว้กับเพื่อนร่วมทีม ชิงฮิวแรงมากนะครับซอมบี้แมนกายหงิดเพราะว่า damage สูงมากนี่นะกาโร่เฉาะไปปู่ซิว่าแฟง ulti มาใส่น้ำทลายหิน บับแบะ1,300,000นะครับลูกไฟเหลือเยอะ ulti ไป หมัดฮุกอาชูรา คือผมจัดทีมให้มันยืนหลังไม่ทันนะกาโร่เวลามันน้อยไปหน่อยปะคิง ulti เพื่อที่จะฮิวไว้กับทีมนะครับ ปล่อย auto เลยครับ ปึ๊บซอมบี้แมน ulti ต่อสบันแคน ไปเยี่ยง1,400,000 damage นะครับ มาใส่น้ำทลายหินจากซิลเวอร์แฟงตามต่อปุ๊บบับ ก็มาดีครับตะขาบวุโส ล่าง3ได้แค่นี้เหรอวะแต่อย่างน้อยก็ซัดกาโร่กับแฟลชประกายแสงผมลงไปนอนไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตะขาบวุโสเฮ้ยมาแล้ว ulti ครับสุดยอดโบงก็ยังชิลอยู่ครับดูเลือดเดือผมดิทุกคนเฮ้ยมันเห่าใส่ผมมีร่าง4ไหมไม่มีเลยนะครับมีแค่3ร่างก็เท่าที่ผมศึกษามาก็มีแค่3ร่างนะครับของรางวัลก็ได้ประมาณนี้ครับผมตีรอบแรกเสร็จไปแล้วครับดูซิได้กี่ damage ได้ 1.45 ล้านอยู่ที่อันดับ 39 ครับผมน่าจะหมายถึง 145 ล้านป่ะแต่ว่ามันเขียนไม่พออ๋อใช่ด้วยอยู่ที่ 145 ล้านถ้าเกิดผมทำ damage ได้ 145 ล้านอีก 2 รอบก็จะได้ damage ทั้งหมด 435 ล้านก็จะแซงที่ 1 ได้นะครับนี่ขนาดเป็นชุด PVP ของผมนะเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำหน้ากากหวานกับบิสคิงเพิ่มนะครับถ้าเป็นแบบนี้ไปซัดกันต่อเลยครับรอบนี้เราเป็นแล้วเฮ้ยเราได้กล่องอยู่ที่ระดับ B ครับผมต้องใช้ damage 264 ล้านในการได้กล่องระดับ S ซึ่งมันถึงอยู่แล้วครับเหลืออีก2รอบก็มาดิครับตะขาบอาวุโสและเกมมันเป็นอะไรเนี่ยทุกคนมันชอบเอาแฟลชประกายแสงของไปยืนหน้าเนี่ยแล้วซอมบี้แมนยืนหลังเฉยจริงๆผมก็อยากใช้โบรอสนะครับแต่ว่าโบรอสผมเพิ่งย่อยแล้วก็ปั้นใหม่นะมันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะงั้นก็ปล่อยมันไว้งั้นแหละเดี๋ยวรอบต่อไปเรากดข้ามดีกว่าครับมันก็เหมือนเพื่อนๆดูอะไรเดิมๆจากรอบแรกเลยนะฮะ <laughs> เหมือนมาดูซ้ำอีกรอบนึงอะ โอเคกดข้ามครับมาเมื่อเรากด skip ทุกรอบเราจะได้ damage เท่าไหร่135 ล้านครับผมได้เท่ากับรอบแรกเลยจะกดมือเพื่อและนี่ก็เป็นของรางวัลที่ได้ในรอบ3นะครับเดี๋ยวเราไปแลกของรางวัลพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมเลือดบอสตะขาบก็เหลืออยู่ 55.5 นะครับส่วนอันดับของผมก็อันดับที่1ครับผม 406.4 ล้านนี่ขนาดทีมของกายหงิดไม่มีตัวตีบอสเลยนะครับทุกคนยังสามารถตีบอสตะขาบอาวุโสได้คะแนนอันดับที่1เดี๋ยวเรามาดูอันดับ2กันดีกว่าครับ ว้าวอันดับ2เป็นเซตตีบอสโดยเฉพาะเลยครับมีทั้งหน้ากากหวานสิงโตบิสคิงแล้วก็ด็อกเตอร์จีนัทเป็นสาย PVE สายตีบอสของจริงเลยนะครับคนนี้ด็อกเตอร์จีนัทนี่ดีนะครับผมลืมคิดถึงตัวนี้เลยเพราะมัน combo กับซอมบี้แมนได้เวลาที่ซอมบี้แมน heal ให้กับเพื่อนทั้งทีม passive ของด็อกเตอร์จีนัทก็จะทำงานทันทีเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมเวลาที่ทีมเรามีใครเลือดเด้งด็อกเตอร์จีนัทก็จะเพิ่มโจมตีให้นะครับไม่เป็นไรครับรอบแรกผมก็ถือว่าชิวๆครับผมด้วยเซต PVP ของผมก็สามารถทำคะแนนได้อันดับที่1นะก็ไม่ต้องคิดเยอะครับผมแต่ผมว่าจะทำหน้ากากหวานไม่ก็สิงโตขึ้นมา1ตัวนะครับเอามาช่วยตีบอสจะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรในการสแกนศัตรูเพราะถ้าเกิดจะให้ผมรอตัวตีบอสโหดๆอย่างยุงร่าง2มันก็จะนานไปหน่อยนะกว่าจะถึงเวลานั้นเราทำตัวตีบอสเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนดีกว่าครับมาดูกันที่ของดีกว่าว่าผมได้อะไรบ้างจากการตีบอสในวันนี้นี่ครับเข้าไปเลยท้าสู้ไป3รอบ ได้ของได้มุก3สีมานะครับสแกนภัยพิบัติของโลก3ครั้งก็ได้มุก3สีมาเหมือนกันนะครับ2แถวบนยังรับไม่ได้นะครับต้องตีตะขาบ9รอบในสัปดาห์นี้อันนี้เพิ่งวันแรกเราก็ซัดไปได้แค่3รอบนะครับเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลก่อนละกันครับนี่ฮะทำ damage ได้เยอะก็รับของไปครับรับไปครับรับให้หมดครับผมโอ้ ได้มุกมาเต็มเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามุกเราแลกอะไรได้บ้างเฮ้ยของเยอะมากทุกคน โอ้ได้เศษอุปกรณ์สีส้มเดี๋ยวไปลุ้นของกันครับทุกคนครบ20เศษแล้ว เฮ้ยยังไม่หมดว่ะทุกคน อ๋อยังมีของรางวัลได้อีกนะครับถ้าเกิดเราทำ damage รอบเดียวได้มากกว่าที่ผมทำได้149ล้านงั้นหรืองั้นพลาดไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำหน้ากากหวานไม่ก็บิสคิงเพิ่มมา1ตัวแล้วครับเพื่อที่จะเอารางวัลเพิ่มนะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแค่นี้ก็เยอะมากแล้วเอามุกมาแลกกันนะครับเรามีมุกทองแดง 100,000 เม็ดนิดๆมุกเงิน 2,000 กว่าเม็ดแล้วก็มุกทองเกือบ200 เม็ดนะครับโอ้โหแลกของได้เยอะจัดเอามุกทองแลกของก่อนแล้วกันครับมุกเงินกับมุกทองแดงเก็บไว้ก่อนจัดอันนี้ก่อนเลยครับพลาดไม่ได้ครับเอามา20เศษก่อนเลยครับ40มุกทองไปอีก20เศษครับ เอาการรับดาวด้วย โอเค ไปลุ้นอุปกรณ์สีส้มกันครับ ก่อนที่เราจะจากลากันในวันนี้ ลุ้นกันเถอะครับทุกคน ขอออฟเด็ดๆให้กายหงิดสักชิ้นหนึ่งเถอะตะขาบอาวุโสเอ๋ย อันแรกครับปั๊บ เสื้อมัธยมสำคัญที่ออฟปั๊บนี่คือออฟที่กากที่สุดในเกมเลยนะครับ ป้องกัน2ช่องชิ้นต่อไปครับ กางเกงมัธยมครับมาคู่กับเสื้อมัธยมเลยนะครับชุดเซ็ตของกระบองเหล็กในการ์ตูนแต่ออฟแมวป้องกันนะเฮ้ยโจมตีกับเลือดไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ครับสำหรับชิ้นนี้ไปต่อกันที่ชุดต่อไปเลยครับอันนี้จะการันตีได้เซตอัศวินป่าเถื่อนชุดสูทนะครับปั๊บ เครื่องประดับอัศวินงั้นหรือฮึบ โอ้โห เลือดป้องกันถ้ามันเป็นเลือดกับเลือดจะเป็นอะไรที่แจ่มมากนะครับเฉยๆครับอันนี้ เสื้อสูทครับของเด่นเลยแต่สำคัญที่ออฟครับผมปั๊บ เฮ้ย ป้องกันอีกแล้วอันสุดท้ายครับผม เสื้อสูทอีกตัวครับตัวสุดท้ายประธานออฟดีๆให้กายหงิด Channel เลยโจมตีอัตราต้านทานไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ครับโอ้โหถือว่าเกลือมากๆนะครับกับการลุ้นออฟในรอบนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้การตีบอลโลหายนะตะขาบอาวุโสครั้งแรกของกายหงิดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ รอบหน้าแรงขึ้นแน่นอนเพราะผมจะมาปั้นตัวตีบอสเพิ่มขึ้น1ตัวนะครับส่วนอันดับก็คงได้อันดับที่1อย่างนอนแน่อยู่แล้วส่วนบอสตะขาบอาวุโสก็ตามการ์ตูนเลยครับทุกคนปู่ซิลเวอร์แฟงเอาไม่ลงครับรอไซตามะมาหมัดเดียวจอดปิดงานเหมือนในการ์ตูนส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกายหงิดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกันบาย
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm.